มาโน่ โพลกิ้ง เฮดโค้ชของทัพช้างศึกพอใจกับผลการจับสลากในรายการเอเชียนคัพ 2023 มั่นใจว่าดีพอที่จะฉลุยเข้ารอบสุดท้าย พร้อมผุดแผนการเตรียมทีมอุ่นเครื่องในช่วงฟีฟ่าเดย์ ควันหลงการจับสลากแบ่งสายในศึกเอเชียนคัพ 2023 รอบคัดเลือก หลังทีมชาติไทยได้อยู่ในสาย C ร่วมกับเจ้าภาพอุซเบกิสถาน มาลดีฟและศรีลังกา ล่าสุดมาโน่ โพลกิ้งนายใหญ่ของทีมได้ออกมาเปิดเผยหลังทราบผลการจับสลากดังกล่าว ยอมรับพอใจและเชื่อว่าทีมดีพอที่จะไปเล่นรอบสุดท้ายที่ประเทศจีน นับเป็นผลการจับสลากที่น่าพอใจ ซึ่งผมคิดว่าทีมของเราจะสามารถผ่านไปเล่นในรอบสุดท้ายได้ แน่นอนการที่ต้องเจอกับอุซเบกิสถานและลงเล่นที่บ้านของเขา มันจะเป็นเกมที่ไม่ง่ายแน่นอน แต่เราจะพยายามทำผลงานให้ดีที่สุด เนื่องด้วยโปรแกรม 2 นัดแรกที่เราจะต้องแข่งขันกับทางมาลดีฟและศรีลังกา เป็นเกมที่เราหวังจะเก็บชัยชนะให้ได้ทั้ง2นัด ซึ่งจะทำให้เรามีโอกาสในการเข้ารอบสุดท้ายให้มากที่สุด ก่อนที่จะต้องไปเจอกับอุซเบกิสถานในเกมนัดสุดท้าย ส่วนแผนการเตรียมทีม เราได้มีการเตรียมวางแผนเกมอุ่นเครื่องในช่วงฟีฟ่าเดย์เดือนมีนาคม โดยส่วนตัวแล้ว ผมอยากจะให้มีเกมอุ่นเครื่องที่ประเทศไทย เพราะแฟนบอลจะได้เข้ามาชมเกมฟุตบอลของเรา แต่ณตอนนี้ก็ยังบอกอะไรไม่ได้ว่าจะมีทีมอะไรบ้าง ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง หัวหน้าผู้ฝึกสอนของฮองอัญญาลาย พาทีมทำผลงานนัดเปิดสนามไม่เป็นไปตามเป้า หลังทำได้เพียงแค่เสมอสโมสรนำดิน 0-0 ในเกมแรกของศึกวีลีก 2022 ศึกวีลีกเวียดนามได้เริ่มต้นฤดูกาล 2022 อย่างเป็นทางการ ซึ่งโค้ชซิโก้กุนซือชาวไทย พาฮองอัญญาลายบู๊เป็นเกมแรกพบกับนำดิน โดยมีการส่งแข้งตัวหลักอาทิเช่นเหงียนวานตวน เหงียนตวนอัน บูวานทัน ลงประเดิมสนาม ก่อนสุดท้ายจะบุกเสมอกับนำดินไปแบบไม่มีสกอร์ เก็บได้เพียง1คะแนนในนัดเปิดซีซั่น สำหรับนัดถัดไป ฮองอัญญาลายจะเปิดบ้านพบกับฮองลินฮาติน ในศึกวีลีกวันที่ 2 มีนาคมนี้เวลา 17 นาฬิกาสหพันธ์ฟุตบอลแห่งชาติลาว ตัดสินใจถอนทีมจากการแข่งขัน ฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน 2022 รุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีที่ประเทศกัมพูชาเป็นที่เรียบร้อย โดยทีมชาติลาวชุด U23 เพิ่งพ่ายให้กับทีมชาติไทย 0-2 ในการแข่งขันรอบรองชนะเลิศ ซึ่งทีมชาติลาว U23 มีโปรแกรมลงแข่งขันชิงอันดับ 3 ของรายการ ที่จะพบกับติมอร์เลสเต้ในเย็นวันเสาร์ที่ 26 กุมภาพันธ์ อย่างไรก็ตามสหพันธ์ฟุตบอลแห่งชาติลาวได้ตัดสินใจถอนตัวจากการแข่งขัน เนื่องจากประสบปัญหาเรื่องตัวผู้เล่นไม่เพียงพอสำหรับการแข่งขัน ติดโควิด 13 คนและบาดเจ็บอีก 6 คน ขณะที่ลาวเหลือนักเตะที่ลงสนามแข่งขันได้ 6 คนเท่านั้น ซึ่งแน่นอนว่าไม่เพียงพอที่จะลงแข่งขันนัดชิงอันดับ 3 จนต้องถอนทีมออกในที่สุด เช่นเดียวกับทีมชาติไทยที่มีปัญหานักเตะติดโควิดหลังจบเกมกับลาวรอบรองชนะเลิศ ทว่าล่าสุดรายงานยืนยันว่าทีมชาติไทยมีผู้เล่นเพียงพอที่จะแข่งขันกับเวียดนามในนัดชิงชนะเลิศรายการนี้ ชนาธิป สรงกระสินธ์กัปตันทีมชาติไทยชุดแชมป์ซูซูกิคัพ 2020 กำลังอยู่ในช่วงปรับตัวให้เข้ากับคาวาซากิฟรอนตาเล่ต้นสังกัดใหม่ แต่ยิ่งใหญ่เรื่องถ้วยรางวัล ผมว่ามันคงคล้ายๆกับห้วงเวลาที่เขาเพิ่งย้ายจากเมืองทองยูไนเต็ดสู่คอนซาโดเรซัปโปโลเมื่อปี 2017 จะต่างกันก็ตรงที่ตอนนั้นชนาธิปยังไม่ได้รับการยอมรับจากเพื่อนร่วมอาชีพที่ญี่ปุ่น คือใหม่หมดทุกสิ่ง จำได้แม่นเลยว่าเกมนั้น ของเขากับซัปโปโลนั่นคือการลงสนามในฐานะตัวสำรอง และยังไม่มีผลงานอะไรที่เด่นชัด เท่านั้นยังไม่พอเหมือนกับช่วงแรกๆนักเตะญี่ปุ่นดูจะไม่ค่อยเชื่อมั่นในมิดฟิลด์ร่างเล็กคนนี้เท่าไหร่นัก เพราะกว่าบอลจะมาถึงเท้าชนาธิปก็ต้องรอกันเหงือกแห้งเลยทีเดียว ผู้เล่นชาวอาทิตย์อุทัยไม่เท่าไหร่ เวลาลงสนามเขาจะต้องเล่นกับโจนาธาน รีดกองหน้าบราซิลที่เป็นพวกตะบี้ตะบันขี้เลี้ยงเหลือเกิน ตอนนั้นก็รู้สึกว่าเป็นงานยากของชนาธิปแล้วล่ะ พอเจอบททดสอบหลายเรื่องเหลือเกิน เฉพาะในสนามก็ต้องเอาชนะใจเพื่อนร่วมทีมให้ได้ ต้องเรียนรู้ระบบการเล่นที่แตกต่างไปจากเมืองไทย แถมนอกสนามยังต้องปรับตัวให้เข้ากับสภาพอากาศอันหนาวเหน็บ สังคมใหม่วัฒนธรรมใหม่ๆ อะไรๆก็ใหม่หมด มันเป็นเรื่องหนักหนาสากรรจ์สำหรับชนาธิปเลยนะครับ อุปสรรคเยอะขนาดนี้หลายคนคงท้อถอยหรือถอดใจสู้แล้ว แต่ไม่ใช่สำหรับลูกชายของนายก้องภพสงกสินแน่ๆ ภาพถ่ายและคลิปวิดีโอระหว่างการฝึกซ้อม มีสิ่งหนึ่งที่สังเกตอยู่เสมอก็คือ แววตาของชนาธิปที่ดูจริงจังและมุ่งมั่นอย่างมาก เขาคงรู้ดีว่าบ่าทั้งสองนั้นแบกความหวังของคนไทยอยู่ เพราะทุกคนต่างอยากเห็นเพลย์เมเกอร์ชาวนครปฐมประสบความสำเร็จที่ญี่ปุ่น เพื่อเป็นจุดเริ่มต้นของนักเตะรุ่นต่อๆไป ภาษากายที่ชนาธิปสื่อออกมาด้วยความเด็ดเดี่ยวบนใบหน้า เขาโฟกัสแต่ฟุตบอล แววตาของเขาดูก้าวร้าว แต่ไม่ใช่เพราะจะทะเลาะกับใคร แต่ทว่ามันมาจากความมุ่งมั่นที่จะฝ่าฟันขวากหนามและกำแพงที่ขวางอยู่ ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น วลีนี้เป็นจริงเสมอสำหรับผู้ที่จริงใจต่อมัน ผลของความตั้งใจของเขาก็คือการได้รับคัดเลือกให้ติดทีมยอดเยี่ยมเจลีก 2018 รับรางวัลผู้เล่นทรงคุณค่าของคอนซาโดเรซัปโปโลเมื่อปี 2018 และกลายเป็นสัญลักษณ์ของเมืองซัปโปโลอย่างน่าภาคภูมิใจ ทั้งๆที่มีเลือดเนื้อเชื้อไขไทยขนานแท้ แต่กลับกลายเป็นคนที่ชาวซัปโปโรให้ความชื่นชมอย่างสูง ถือเป็นปรากฏการณ์เลยก็ว่าได้ สำหรับผมสิ่งที่ชนาธิปสร้างขึ้นคือความยิ่งใหญ่จริงๆ กระทั่งการย้ายข้ามมาอยู่กับฟอนตาเล่สโมสรเบอร์หนึ่งของญี่ปุ่นในปัจจุบัน ผมคิดว่ามันก็คงจะเหมือนกับตอนที่เขา landing สู่เจลีกช่วงแรกๆนั่นแหละครับ แม้จะเป็นลีกญี่ปุ่นเหมือนกัน แต่ชนาธิปก็ต้องปรับตัวอีกพอสมควรกับต้นสังกัดใหม่ อาจจะดีหน่อยตรงที่ผลงานที่สั่งสมมานั้นทำให้เพื่อนร่วมทีมค่อนข้างที่จะยอมรับในฝีเท้ามากกว่าสมัยที่ย้ายมาซัปโปโรในช่วงแรก แต่ทว่าฟอนตาเล่นั้นขึ้นชื่อลือชาเรื่องระบบการเล่นที่ค่อนข้างชัดเจน ซึ่งมันแตกต่างจากทีมเก่าของชนาธิปที่ตัวเองคือผู้กำหนดเกม แม้แต่บทสัมภาษณ์ล่าสุดหลังเกมพ่ายกับเอฟมารินอสเจ้าตัวก็ยังยอมรับเลยว่ายังใหม่กับฟอนตาเล่แต่ก็เริ่มที่จะปรับตัวได้มากขึ้น เท่าที่อ่านคอมเมนต์ของแฟนบอลตามสื่อโซเชียลต่างๆ ทิศทางนี้ออกไปทางวิจารณ์ในแง่ลบเสียมากกว่าให้กำลังใจ แต่ผมเชื่อครับว่าเจชนาธิปจะผ่านอุปสรรคนี้ไปได้ เหมือนที่เขาพิสูจน์มาแล้วกับคอนซาโดเรซัปโปโล ตอนนั้นยากกว่านี้เยอะ ขอเพียงเวลาอีกสักหน่อยกันแล้วกัน นี่เพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้นชนาธิป สรงกระสินธ์มิดฟิลด์ชาวไทยของคาวาซากิฟอนตาเล่ให้สัมภาษณ์หลังลงเป็นตัวจริงช่วยทีมในเกมที่บุกไปชนะคาชิมะแอนเลอร์ 2-0 ส่งผลให้รั้งจ่าฝูงชั่วคราวในศึกเจลีก ผมคิดว่าครึ่งแรกเราเล่นได้ดี ดีใจที่ทีมได้ 3 แต้ม แต่ผมว่าครึ่งหลังเราอาจจะผ่อนเกมลงไปหน่อย เกือบจะเสียประตู เราต้องปรับปรุงในครึ่งหลัง ซึ่งครึ่งแรกเราทำได้ดี แต่ว่าครึ่งหลังของเราค่อนข้างที่จะแผ่วไปการเล่นในสไตล์ของฟอนตาเล่ ผมคิดว่ามันจะต้องใช้เวลา เพราะทีมของเราเล่นในสไตล์แบบผสมผสาน เล่นบอลแบบมีการขยับ 1-2 อาจจะมีบางจังหวะที่พลาดกันบ้าง ก็ต้องพัฒนากันต่อไป พวกเราก็ซ้อมกันอยู่ทุกวัน เราจะทำให้ดียิ่งขึ้นเรื่อยๆ เพราะสไตล์ของฟอนตาเล่ คือพวกเราต้องเป็นที่หนึ่งในทุกๆเกมให้ได้ การลงเล่นประมาณ 60 นาทีทั้ง 4 เกมที่ผ่านมา มันขึ้นอยู่กับจังหวะเกมและในครึ่งหลัง ผมมองว่าอาจจะยังไม่มีแรงที่จะช่วยเพื่อนมากพอ ซึ่งแน่นอนโค้ชก็คุยกับเราตลอดว่าที่เปลี่ยนไม่ใช่เพราะเล่นไม่ดี แต่โค้ชต้องการคนที่คอยไปเล่นเกมรับให้มากขึ้น ในส่วนของสถานการณ์ล่าสุดในศึกเจลีก คาวาซากิฟอนตาเล่ลงแข่งไปแล้ว 3 นัด ชนะ 2 แพ้ 1 มี 6 คะแนน รั้งจ่าฝูงของตารางชั่วคราว และมีโปรแกรมนัดถัดไปด้วยการเปิดบ้านเจอกับอุระวะเรดไดมอนด์ในวันพุธที่ 2 มีนาคมเวลา 17 นาฬิกา